โอ้โห มาอย่างแรงครับ มาอย่างแรงเลยเจ้ามาวิน เอาลื่นแล้วทีนี้ เอาเหยียบ เดก้านี่จะหนักหัวครับ พอละมั้งลูกพี่ มันหนักคนขับเหรอผมว่าเนี่ย โอ้โห ดูสิครับลื่น โอ้ งานนี้เบิร์นยางกันเป็นว่าเล่นเลย ทีมงานพายชุมพลครับ ติดทุกเที่ยวเลยไหม <laughs> เกือบทุกเที่ยว
สามเที่ยวติดอยู่สองเที่ยว
อ้าว เกี่ยวสลิง นี่ครับ งานนี้ไม่ขาดวันนี้ก็ไม่รู้จะมาขาดวันไหนแล้ว อ้าว เป้าขาดแล้ว <laughs> เตรียมตัวลาก ล้อหน้าจมครับ ก็เลยลื่นครับ ล้อหน้ามุดดิน ข้างหลังก็เจอโคลน ก็เลยไปไหนไม่ได้ เป้าขาดอีกต่างหากครับงานนี้ ชิบหายวายวอดหมดเลย <laughs> เสี่ยโจ ติดกับเขาบ้างหรือยังเนี่ย ติดกับเขาบ้างหรือยัง รอบหนึ่งแล้ว รอบนี้ขออีกนะ <laughs> ห้าขุนพลรถหล่อครับ ทีมงานพายชุมพล ลุยกันอยู่ที่บ้านขุนหาญ อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ครับ เอาดึง โอ้ พอ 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 ไป เฮ้ย ติดยังวะ
รถแต่ง
อ๋อ รถแต่งบ่
รถแต่งตรงนี้เที่ยว
มันหนักอะไรแต่งแหละ ไอ้สามตัวนี้ก็ประมาณข้างละ 50 โลแล้วเนี่ย
โอ้ย มันอ้วนเนาะ
ถือว่าเรียกน้ำจิ้มได้ดีครับ <laughs> แหม เสี่ยเยา รถติดหล่มโทรหาไม่ยอมรับสายเลย <laughs> ดีว่าผมตามมาถูก ถอยออกไปครับ เทดินที่เหลือออก มาดูเสี่ยโจครับ มาดูฮีโน่กันหน่อย เดก้านี่เขาจมให้ดูแล้ว ล้อหน้า อ้าว อ้าว เรียบร้อยครับ โอ้ เสี่ยเทพ แรงสุดยอดเลยครับ ล็อกกี้สีขาว ล็อกกี้เหลืองเรียบร้อยครับ โอ้ย เรียบร้อย ตามตูดเสี่ยเทพออกมาแต่ไม่รอดครับ เสี่ยตาล ล็อกเหลืองหน้าจมครับ ไม่มีใครแล้ว เสี่ยโจมาขับรถไถ อ้าว มา ไปรถไถเลย เดี๋ยวจะเกี่ยวให้ เอาช่วยกัน ช่วยกันคนละที รถไถนี่มาสแตนบายไว้รอครับ มาเกี่ยวสลิงให้ ดูครับ ล้อหน้าลงแบบ อ้าว ไป ไปเลย ไป อ้าว ดึง โอ้ ดูสิครับ ผ่านมาได้ยังไงเนี่ย ไป ต่อไปจะเป็นคิวเสี่ยโจ โชคดีครับมี เนี่ย อ้าว ไม่มีที่เกี่ยวทำไงทีนี้ ดันตูดเลยป่ะ เอาดันตูดเลยเอา เดี๋ยว เอาละครับเสียตาลมาขึ้นขับให้เสียโจ ช่วยกันคนละที เอาเลย เดี๋ยว รถดับ เอาเลย เฮ้ยเดี๋ยว มันเข้าเกียร์ไม่ถูกเนี่ย ขับอีซูแล้วมาขับฮิโน่ได้เกียร์อยู่คนละฝั่งหาเกียร์เจอหรือยัง อ้าว ได้ยัง เอาดัน เอาไปไปไป เลย โว้อยู่แล้วครับเทเลย เท เรียบร้อย เทก่อนมาโจ ไม่เทก่อนบ่
นี่ว่าเนี่ย
มันจมแล้วนะ
นี่ก่อนบ่
เอาดันเลยกันนะ เดี๋ยว ยังเข้าเกียร์ไม่ได้ เอา ไป พอเทเลย รถจะพังก่อน เดี๋ยวจะกลายเป็นทีมงานชิบหายการช่างกันหมด เอายกน้ำตัวไหน
สีส้ม
สีส้ม สวิงสีส้ม เอายก เลย พอ วาง ฝาท้ายไม่เปิด เอาดัน เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เอาไป ไม่ไป ไม่ไป ดีดดีดดีด โจดีดโจ รถไถก็จะจมแล้วครับ ดีดท้าย ดีดท้าย ไม่ไหว ไม่ไหว จมหมดเลย ทั้งแถบเลยครับ เอา เอา
ไม่มีดีไหม มีดีดไฟเอา
ฮะ ลากเอาวะคันน่ะ โจ โจ ไปลากเอาดีกว่า ลากข้างหน้าเลย ยกน้ำ โอ้ ไม่ไปครับ วางน้ำก่อนตาล วางน้ำก่อน มันเสียบดิน เอามาอีกรอบครับ เอาไป โอ้ ไม่ขยับเลย อีกรอบครับ เอา เอา ไปแล้ว ไปแล้ว อ๋อ ไม่ขึ้นครับ ก็ยังไม่ไป ตั้งลำใหม่ครับ คือรถไถนี่มันตะกุยตัวเองลง เสียโจ เอา พอ ยกน้ำน้ำตาล ยกน้ำน้ำ ยกน้ำเลย เอาไปมาเนี่ย เอาลากอีกโจ ลาก <laughs> สิไปแล้วสิไปแล้วไปไหน จะไปไหนเสียโจบอกมันจะไปไหนพี่มันอยู่ที่เดิม โอ้ต่างคนต่างตะกุยลงครับ ไม่รอดครับ เอาฝั่งโน้นมาแล้ว เสียเยามาวิน เสียเยาเทออกครึ่งหนึ่งครับ ไอ้เย้าสิไปลากข้างหน้า มาดันเลย ดูสิครับ มิดเลยนะครับ เดี๋ยวเสียเยาจะมาลากด้านหน้าเสียโจไปดึงข้างหลัง เอาไปดันด้านหลังครับ มาแล้วครับเสียเยา ถอยมา เข้าด้านหน้าครับ อีก พอ เกี่ยวเชือกแล้วครับ เตรียมตัวครับ เอาดัน โอ้ขาด กระชากเชือกขาดเลยครับ ไม่ขึ้นครับ ขาดปะ เรียบร้อยครับ ขาดเลย วางแผนครับจะเอาขึ้นยังไงครับทีมงานครับ สถานการณ์แบบนี้วุ่นวายแน่นอนครับ เสียเยาไปขึ้นขับรถไถแล้วครับตอนนี้ เอาละครับเอาผานรถไถครับเป็นฐาน ดีดครับ ลอยแล้วลอยแล้ว ล้อลอยแล้ว เสียเยาบอกงานนี้อุตส่าห์ซุ่มมาแล้วนะ นึกว่าจะไม่ให้ตีเล็กรู้แล้วนะเนี่ย ซุ่มมาบูกันอยู่ตรงนี้ครับนี่เป็นวันแรกใช่ไหมเสียเยา วันที่สองโอ้ เมื่อวานหนักกว่านี้ เมื่อวานไหนมาป่ะโจ บอ มืออื่นสิมาบอ บอ งานหน้าฝนครับก็ประมาณนี้ อย่าลืมนะครับทีมไหนที่แบบหน้างานโหดโหดดุเดือดแบบนี้ ก็อย่าลืมสกิดตีเล็กหน่อยนะครับ นี่เป็นความสามัคคีของทีมงานครับ สามัคคีเขาบอกว่าคือพลังแต่ว่าถ้า สามัคคีมากๆไปนี่ก็อาจจะพังก็ได้ครับรถ เอาขุดออกมาวิน ดันดินออกครับปรับแผนใหม่เราจะดึงข้างหลังแล้วที่นี้ งานนี้นะครับก็ต้องขอบอกด้วยว่า คนที่เห็นในภาพนี้เป็นคนจริงๆนะครับไม่ใช่ตัวแสดงนะครับ เหนื่อยจริงโหดจริงครับ เหงื่อออกนี่ก็เหงื่อจริงๆครับ เอาละพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเกี่ยวครับ เตรียมตัวดึงถอยหลัง ดูซิว่าจะเป็นผลหรือเปล่า เอาละครับ ดึง ออกมาได้สบายครับ ยังติดอยู่ เอาดึงอีก สุดยอด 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 เอา โอ้โห สุดยอด แรงดี แรงดีจริงๆ ครับ เอาไป เสี่ยโจ้ ลื่นครับ เอาโยกหน่อย โอเค ดันออกไปครับ ขึ้นได้แล้วปลอดภัยครับ เสี่ยโจ เล่นซะเหนื่อยเลยครับ คนทำเหนื่อย คนดูเหนื่อย คนลุ้นนี่ก็เหนื่อยไปด้วยครับ ไว้ตามต่อช่วงหน้าครับ มาดูที่ยังเหลืออีกคันหนึ่งที่ยังไม่เท ทีมงานจะเอายังไงกันต่อนะครับ ค่อยว่ากันครับ พักเหนื่อยกันไว้ก่อน จิบน้ำคลายเครียด คลายร้อน คลายเหนื่อยก่อน แล้วค่อยมาตามกันต่อช่วงหน้า สวัสดีครับ